ณเมืองศรีธัญญาคแมปยอมหานคร ได้มีเจ้าเมืองโฉมงามท่านหนึ่ง ผู้ปกครองราษฎรด้วยกฎหมายกาว 3K ทำให้เราราษฎรทั่วร่าของพระองค์ท่านนั้นมีความสุขยิ้มได้ทั้งวัน ทำให้เมืองศรีธัญญาคแมเมืองนี้มีความสงบสุขเสียยิ่งกระไร แล้ววันนี้ท่านเจ้าเมืองผู้มีความหล่อความเท่ความ smart พระองค์ท่านทรงหล่อเหลาเอาปูน พระเจ้าเมียงพระกระดอนทมไทเทเนียม กับพระอนุชาของท่าน พระขโมยหัวเข็นแห่งเมืองสามเคนคร ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในการที่ท่านนั้นสามารถดึงดาวมาหาท่านเองได้เลยนะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดี ที่พระเมียงพระกระดองทมไทเทเนียม จะทำการเฟ้นหาสีภรรยาภรเมียคนที่ 12 เราชาวเมืองศรีธัญญาคแมท่านใด จะได้เป็นสีภรรยาของเขานั้น ไปรับชมกันครับ
กูมาดูอะไรวะเนี่ย
ข้านั้นคือ
ถวายบังกะโรพะยะค่ะเสด็จเพ
แม่น้องชายข้าไหว้ไม่ดูคิวเลยนะ
ข้าคือเจ้าเมืองสามเคนครใครอยากจะไปดึงดาวกับข้ายกมือขึ้นเดี๋ยวข้าพาไปเองเฮ้ยวันนี้จัดเพื่อท่านพี่ข้าจัดมาซะเต็มกราฟเลยมึง
เสด็จน้องของข้าพระแสงเรเซอร์ ดาบของเจ้านั้นได้มาจากไหนหรือ
กราบทูลเสด็จเพดาบของข้านั้นได้มาจากร้าน20 บาทโซนของเรนพะยะค่ะ
และเจ้ามาทำกระไรลือเสด็จน้องข้า
ข้านั้นจะมาหาพระสหายไปสำรวจดาวเสาร์พะยะค่ะ
สมองเจ้าคงจะไปหมดแล้วสินะ
เฮ้ยอยากดึงดาวอยากดึงดาวเฮ้ย ก้มไปลงดึงสักปื๊ดหนึ่ง
เอาล่ะก่อนที่น้องของข้านั้นจะไปดาวเสาร์นะ ข้าผู้เป็นเจ้าเมืองนั้นจึงขอประกาศผู้ที่ชนะเป็นที่หนึ่งในการสมัครออดิชั่นมาเป็นภรรเมียสีภรรยาของข้านะ เขาคนนั้นก็คือใครกันนะใครกันนะ
ต้องเป็นข้าแน่เลยหรือว่าจะเป็นอาตมา
หลวงพี่มาไงครับเนี่ย
ผมไม่เป็นแล้วใครจะเป็นปะโทมันต้องเป็นฉันแน่เลยสวัสดีครับพี่น้องใครพี่น้องกับมึงปะโทกอดคือโง่โมโหคือแป้
สวัสดีครับผมแบกิวมันต้องเป็นผมแน่เลยนะโอ้แม่สาวน้อย
มาสาวน้อยอะไรเท่านี้เดี๋ยวทุ่มในโพเดียมเลย
และผู้ที่จะมาเป็นภรรเมียของข้านั้น นั่นก็คือเจ้าแม่นางหินบีคแมนั่นเอง
ฮี ฮี ฮี
ข้าพเจ้า แม่นางหินบี ขอพระทัยฝ่าบาท เอ้าทำไมกษัตริย์ไม่เลือกเรา นุ้ยไม่สวยตรงไหนนี่ ในเมืองคแมนุ้ยสวยที่สุดแล้วนี่ ตัวก็ดำใส่ชุดสีชมพู สภาพเป็นอีกาคาบสตรอเบอรี่ หนูสวยที่สุดแล้วนี่ เอาละเอาละไม่ต้องแย่งกันนะ รับรองว่าได้ทุกคนแน่นอน บางทีข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ความหล่อของข้านั้นมันกระชากใจพวกเจ้าซะจริง ๆ ว่าแต่น้องดำตับเป็ดของพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปกลั่นแกล้งแม่นางหินเบนะ รู้ไหม ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วนุ้ยผิดตรงไหนนี่ สภาพนุ้ยขแมสวยทุกจุดเลยนี่ นุ้ยประกวดมิดน้ำไม่อาบนุ้ยก็ได้ที่หนึ่งนี่ พระองค์ไม่สนใจนุ้ยเลย มาแม่นางหินเบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ในช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้ว แล้วคาดว่าเย็นนี้ฝนน่าจะตก มาแม่น้องนาง เตรียมตัวไปผสมพันธุ์วางไข่กันเถอะนะ ข้าได้จัดหนองน้ำพูลวิลล่าสวยๆไว้ให้เจ้านั้นวางไข่แล้ว ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าข้ากับเจ้านั้นจะได้มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง พอพวกเขานั้นโตขึ้นมา เขาจะได้สืบทอด ศิลปะวัฒนธรรม ที่แสนปยอ บ้าบอคอแตกของพวกเราต่อไปอะนะ นี่นี่นี่ถ้ามันวางไข่เมื่อไหร่นะ ฉันจะกินให้หมดเลย
ว่าแต่พวกเจ้าทั้งหลาย พวกเจ้ามีใครที่จะขึ้นยานไปกับดาวเสาร์กับข้าบ้าง ข้าพร้อม 3K พร้อม ยานอวกาศของข้าก็พร้อมละ ว่าแต่เสด็จพี่จะไปกับข้าหรือไม่
เย็นนี้ข้าไม่ว่างอะนะ ฝนตกด้วยเย็นนี้มันเหมาะกับการผสมพันธุ์ของเผ่าพันธุ์เราซะเหลือเกิน เจ้าไปคนเดียวเถอะ ข้าขอให้เจ้านั้นโชคดี พาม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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็นนะ
เฮ้ย ให้กูดูบ้าบอคอแตกอะไรตั้ง4 นาทีวะบ้าบอว่าแต่ถนนที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ในคลิปนี้ก็คือถนนในประเทศกัมพูชานั่นเองอะนะ ซึ่งเป็นเมืองที่เขาบอกว่าเป็น Amazing Cambodia ดินแดนแสนมหัศจรรย์เราก็มีคนเขมรขิงประเทศไทยหลายคนเลยอะนะ ว่าประเทศเขมรในอนาคตข้างหน้าจะพัฒนาแซงประเทศไทยแล้วนะ เศรษฐกิจประเทศเขมรของเรานั้นกำลังเจริญเจริญ และอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศกัมพูชาของเรานั้น จะมีเงินค่าแรงต่อหัวต่อคนที่สูงลิบลิ่วเลยนะ คาดว่าในอนาคตข้างหน้านั้น เหล่าคนไทย คนลาว คนมาเลเซีย รวมทั้งคนเวียดนาม จะหนีเข้ามาทำงานในประเทศเขมรของเราอย่างแน่นอน คำพูดอาจจะดูเพ้อเจ้อเพ้อพกไปหน่อยนะ แต่ว่าพวกเขานั้นคิดแบบนี้จริงๆ แล้วก็คิดไปถึงที่ว่าประเทศเขมรของเขานั้นจะเป็นศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา
ตุ๋ย
พี่เหมียวเป็นไรเพ่
กลางติดคอ
เอาใหม่อะนะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การแพทย์ การทหาร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอุปโภคบริโภคต่างๆ นานานะ พวกเขามั่นใจว่าไม่อีกกี่ปีข้างหน้านี้
ตุ๋ย
ประเทศกัมพูชาของเขานั้นจะเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียนอย่างแน่นอนเลยอะนะ
อีกไม่กี่ปี หรือว่าชาติหน้า เอาดีๆ
ที่เรานั้นเอาคลิปถนนในประเทศเขมรเอามาให้ท่านผู้ชมนั้นดูนี้ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นเห็นว่าสิ่งที่ผู้นำประเทศนั้นได้พูดกับประชาชนของพวกเขา ให้ประชาชนของพวกเขานั้นฝันถึงเรื่องนู้น เรื่องนี้แล้วก็เรื่องนั้น มันดูแล้วไม่สมเหตุสมผลเลยนะ การที่อนาคตประเทศชาตินั้นจะเจริญได้ สิ่งต่างๆ พื้นฐานในประเทศนั้น ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง บ้าน เราผู้คนในพื้นที่ ความเป็นอยู่ของประชาชน ความสะดวกสบาย มันจะต้องเจริญดีก่อนหรือเปล่านะ แต่สภาพเมืองที่เขาบอกว่าจะเจริญจะเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียนนั้น สภาพถนนยังเป็นแบบนี้อยู่เลยอะนะ แล้วอนาคตข้างหน้านี้มันจะเจริญได้อย่างไร แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศกัมพูชานั้นจะเจริญไปฝ่านี้ไม่ได้แล้วนะ มันก็เพราะว่ามันมีคนที่ไม่อยากให้ประเทศชาติเจริญ เพราะว่าถ้าประเทศชาติเจริญ ผู้คนนั้นก็จะฉลาดมีความรู้ แล้วถ้าผู้คนนั้นฉลาดมีความรู้ขึ้นมา รัฐบาลเขมรก็อยู่ยากอะนะ แล้วรัฐบาลเขมรนั้นก็จะจูงจมูกพวกเขาไม่ได้อีกต่อไป พอจูงจมูกคนในประเทศชาติไม่ได้อะนะ ก็จะต้องโดนขับไล่ออกนอกประเทศอย่างแน่นอนเลย และนั่นคือสิ่งที่ผู้นำของประเทศเขานั้นกลัวที่สุด แล้วเขานั้นจะทำให้ประเทศชาติเขมรเจริญไปเพื่ออะไร แล้วนี่คือเหตุผลที่ว่าประเทศเขมรนั้นไม่เจริญสักทีนะ แล้วพวกเขานั้นก็ต้องอยู่แบบลำบากยากเข็น บางพื้นที่ส่วนใหญ่ต้องอยู่แบบอดๆอยากๆต่อไปอะนะ คือเอาง่ายๆ ถ้าประเทศเขมรตอนนี้ไม่มีประเทศไทย ไม่มีประเทศเวียดนาม ที่คอย support ในเรื่องทุกเรื่องเลยอะนะ ป่านนี้คนในประเทศเขมรนั้นก็ยังจะเป็นชนเผ่าอุกะอุกะขแมต่อไป
เฮ้คนทั่วโลกรู้ แต่คนในประเทศไม่รู้บ้าบอใครที่หลงเข้ามาดู กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ เมียงประ กระจอกระบอกเจ๊งเฮ้ย